วันนี้นะคะจะมาเยี่ยมชมหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรีนะคะ เพราะว่าแม่หวานมาอยู่ที่สระบุรีแล้ว เมื่อคืนนอนที่สวนธรรม วันนี้จะพามาชมวัฒนธรรมไทยยวน สวัสดีค่ะเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ แม่หวานมาถึงสระบุรีแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่หอวัฒนธรรม
ไทยยวนสระบุรี
ไทยยวนที่จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้นะคะแม่หวานได้อยู่กับคุณเต้ค่ะ คุณเต้เป็นดีไซเนอร์เกี่ยวกับรังไหมนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะพบกับคุณเต้เต็มๆเลยนะคะ
คือปกติแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเราช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้พื้นที่ตรงเนี้ยครับทำเป็นกาดเล็กๆที่เราเชิญชวนพวกเครือข่ายของเรานะครับมาขายของกันแล้วก็จะมีลานกิจกรรมให้เด็กๆมาทำในทุกๆครั้งก็จะมีเวทีที่ให้เด็กๆมาซ้อมรำแล้วก็ทำการแสดง ครับผมนะครับนายธนวัฒน์ขุนสวัสดิ์นะครับหรือว่าเรียกว่าเต้นะครับก็ เป็นผู้ดูแลแล้วก็เป็นคนทำงานอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์นะครับภายใต้แบรนด์โซคูนของเรานะครับซึ่งแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรังไหมซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่ารังไหมสามารถไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างหรือว่าทำไมเราถึงที่จะเลือกมาทำรังไหมอย่างนี้นะครับวัตถุดิบแรกที่เราได้เลยก็คือจะเป็นรังไหมตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวรังไหมที่เราได้มาจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีซึ่งศูนย์หม่อนไหมเนี่ยเขาจะเอารังไหมเนี่ยครับเลี้ยงหม่อนไหมไว้เพื่อที่จะไปปาดตัวรังไหมออกเพื่อที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับเกษตรกรดังนั้นนะครับสิ่งที่มันเหลือทิ้งไว้เนี่ยก็คือตัวรังไหม เราเลยรู้สึกว่ามันสามารถที่จะไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ พวงกุญแจซึ่งพวงกุญแจเนี่ยครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มเลยโคมไฟตัวนี้ครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาต่อยอดมาจากพวงกุญแจซึ่งเป็นงานเย็บมือทั้งหมดเลยคือในตัวโคมไฟหนึ่งตัวเนี่ย ไปเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะก็ได้ไปเป็นโคมไฟห้อยก็ได้หรือว่าไปเป็นประติมากรรมก็ได้หรือว่ารวมถึงการไปวางไปเป็นแจกันก็ได้คือด้านในเขาสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนหรือว่าเล่นให้มันสนุกสนุกแล้วก็จะมีเป็นพวกกระเป๋าที่ทำจากสีย้อมธรรมชาติก็คือเราเปลี่ยนจากเทคนิคเย็บมือให้เป็นเทคนิคเย็บจักรให้มันสามารถที่จะผลิตได้ตามออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการย้อมสีธรรมชาติอย่างอันนี้ก็จะเป็นการย้อมครามครับผมสบู่ซึ่งเป็นสบู่จากรังไหมซึ่งเป็นสารสกัดที่เราสกัดออกมาจากโปรตีนรังไหมเพื่อที่จะไปผสมกับน้ำมันดอกทานตะวันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผสมกับดอกสุพรรณิกาเพื่อที่จะไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสระบุรีของเรา
น่าสนใจมากเลยค่ะเต้ทุกอย่างแบบน่ารักมากดูสิรังไหมก็จะเบานะคะ
ครับ
เวลาเรามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ก็จะใช้ง่ายแล้วก็เบาสบาย
เราจะไปฝากขายตามห้างต่างๆของประเทศไทยก็คือร้านเดอะแกลเลอรี่ทั้งหมด9 สาขาที่พวกสยามพารากอนหรือว่าไอคอนสยามแบบนี้ครับ
อือหืออือหือ ค่ะ ค่ะ อ๋อ พวงมาลัยมีคนชอบพวงมาลัยด้วยนะคะ อันนี้จะไปไหว้พระหรือไหว้คุณแม่วันแม่ก็ได้นะคะ น่ารักมากเลย ท่านใดที่สนใจเชิญติดต่อนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมในวันนี้นะคะคงจะได้รับความรู้มากมายเลย ยังไงก็ตามแม่หวานต้องขอบคุณคุณเต้มากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้ของเราในวันนี้ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ แม่หวานได้มาพบคุณเอกจริงๆเรารู้จักกันมาสักพักแล้วเนาะ
ครับครับผม
แล้วตอนนี้คุณเอกมาเป็นผู้ดูแลหรือเรียกได้ว่าอยู่เบื้องหลัง
ครับ
ของหอวัฒนธรรมไท-Yuan สระบุรีนะคะ
ครับ ที่นี่หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไท-Yuan สระบุรีนะครับก็จริงๆแล้วก็เป็นสถานที่ที่อาจารย์ทรงชัยวรรณกุลนะครับท่านเป็นปราชญ์ท้องถิ่นนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นแกนนำชุมชนที่เรามาค้นหาตัวเราเองว่าทำไมเรามีภาษาพูดสำเนียงคล้ายๆทางเหนือนะครับจนอาจารย์ได้ออกจากราชการ มาตั้งที่นี่เป็นหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไท-Yuan สระบุรีซึ่งก็เปิดให้เป็นศูนย์เรียนรู้ก่อนช่วงยุคโควิดเนี่ยเราจะมีเยาวชนในพื้นที่นะครับ มาทำกิจกรรมกันในส่วนของเรื่องการฟ้อนรำการอยู่ร่วมกัน ใช้ภาษาไทยยวนกันซึ่งที่นี่เนี่ยถูกรวบรวมเรือแล้วก็ บ้านทรงไทยที่อาจารย์ได้สะสมไว้นะครับเปิดให้ชมอีกทั้งยังมีในเรื่องของผ้าทอซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของไทยยวนสระบุรีซึ่งบางเทคนิคเนี่ยหายสับสูญไป150กว่าปีจนคุณครูเจี๊ยบได้รื้อฟื้นขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในหอวัฒนธรรมไทยยวนสระบุรีเพราะว่าเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก่อนช่วงโควิดเนี่ยเราได้จัดตั้ง ศูนย์ทอผ้าที่หอวัฒนธรรม แล้วก็ ท่านใดหรือผู้สนใจก็มาเรียนรู้กันโดยนัดแนะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับรวมถึงเราจัดเตรียมอาหารที่เป็นลักษณะของการทานแบบขันโตกนะครับอาหารพื้นบ้านด้วยจัดงานแต่งงานกองถ่ายละครหรือหนังก็ มาถ่ายทำที่นี่กันหลายร้อยเรื่องแล้วครับ
ผู้ชมท่านใดสนใจก็เชิญมาเที่ยวนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นวันนี้นะคะ คุณเอกจะให้เราได้รับชมอธิบายเกี่ยวกับผ้าให้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ผ้านี้คือเป็นผ้าที่เราทอขึ้น
ทอในชุมชนครับแล้วก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับ
ค่ะในชุมชน ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงจะให้คุณเอกโชว์ผ้าให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเดินไปที่ตู้แล้วกัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ตู้ผ้ากันค่ะ
ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากผ้าทอในพื้นที่เนี่ย จะเป็นเรื่องของย่ามซิ่นเป็นหลักนะครับเพราะว่าอัตลักษณ์ของที่นี่คือผู้หญิงก็จะ นุ่งซิ่นนะครับหรือผ้าถุง ส่วนผู้ชายผู้หญิงก็จะสะพายย่ามยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นยกมุกหกเขาปัจจุบันก็น่าจะมีอยู่ประมาณ2ท่านที่ทออยู่อันนี้ก็เป็นหกเขาเช่นเดียวกันคือลายดอกแก้วความแตกต่างก็คือวัสดุที่ใช้นะครับอันนี้จะเป็นวัสดุโทเลอันนี้เป็นฝ้ายแท้แล้วก็เทคนิคในการเย็บก็จะแตกต่างกันไป การเย็บสีหลายๆสีก็จะยากขึ้น การใช้สีเดียวก็จะง่ายกว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาก็จะแตกต่างกันไปในเรื่องของการทอยาก การเย็บยาก วัสดุ นะครับ ขนาด แล้วก็อัตลักษณ์อีกชัดเจนก็คือมีพุ่ยนะครับ เป็นองค์ประกอบของย่าม อันนี้จะเป็นลายแห อันนี้จะเป็นลายเสา นะครับ แพทเทิร์นของย่ามที่นี่จริงๆแล้วก็คือท้องจะกว้าง ในส่วนของท้องจะเป็นตรงนี้นะครับ ท้องจะกว้าง ขาจะสั้น ปกติถ้าเป็นของเก่าเนี่ยขาจะสั้นกว่านี้เลยฮะ ขาประมาณอย่างนี้เลย ส่วนผ้าถุงผ้าซิ่นนะครับ ไทยยวนสระบุรี ชาติพันธุ์นี้จะใช้เป็นลายขวางนะครับ ถ้าเป็นอีสานหรือลาวก็จะเป็นลายตรงนะครับ มีสี่ส่วนเนาะ มันจะมีเอวขาวเอวแดง ตัวซิ่นแล้วก็ตีนซิ่นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเล็บสีเหลืองๆ ตัวนี้จะไว้วัดฝีมือช่างทอ นะครับ
ความรู้ในครั้งนี้ทำให้แม่หวานได้มีย่ามสวยๆด้วยนะคะช้อปปิ้งย่ามไปด้วยเลยนะคะ
ได้ครับ ได้ช้อปปิ้งย่ามไปด้วย ครับผม
ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะมีย่ามสวยๆอย่างแม่หวานก็ขอเชิญนะคะ
เอกก็จะประจำอยู่ที่หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรีนะครับ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ถ้าจะติดตามทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ก็จะเป็นเพจชื่อบ้านเฮาเสาให้นะครับ ส่วนเบอร์ไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0871211232 ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับพี่หวาน
Thank you for watching. <laughs>